นะคะนี่ อืม
สั่นพ่อบ่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่วทัญญานะคะ ส่งกล้วยมาให้ยายแสงดาวนะคะ ยายแสงดาวก็ได้กินแล้วนะคะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ก็ขอให้พี่และครอบครัวนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ การงานก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ ธุรกิจที่ทำอยู่ก็ขอให้ปังๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวนกล้วยนะคะ ของพี่วทัญญานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยายชอบมากๆเลยนะคะดู สวัสดีค่ะ
ครับ
มาป้อนผลไม้ของพี่เบนนะคะสิบตะกร้านะคะ เติมคะแนนเข้ามาให้เมื่อวานนะคะ วันนี้มาป้อนให้ยายแสงดาวแล้วนะคะ ขอบคุณพี่เบนมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเติมคะแนนช่วยนะคะ ก็ขอให้พี่เบนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้ได้โชคได้ลาภนะคะ ก้อนใหญ่ๆตัวโตๆด้วยนะคะ ตัวโตเหมือนยายแสงดาวเราเลยนะคะ นี่ คุณยายก็กินอย่างอร่อยเลยนะคะ กินเร็วมากๆเลยนะคะ นี่ตะกร้าที่สองแล้วนะคะ วันนี้ที่ภูเก็ตนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตกปล่อยๆนะคะ คุณยายกินเสร็จแล้ว คุณยายก็จะไปเข้าที่พักแล้วนะคะ คุณยายเราก็กินเรื่อยๆเลยนะคะ กินเท่าไหร่ก็กินไม่อิ่มนะคะ กินเยอะนะคะ กินเก่งนะคะ ยิ่งเป็นผลไม้ก็จะยิ่งชอบนะคะ นี่ก็จะป้อนแตงโม ป้อนสับปะรด แล้วก็กล้วยให้คุณยายนะคะ ลมมาแล้ว อ่าตะกร้าสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตะกร้าที่สิบแล้วนะคะ
คร
หมดัแล้วนะคะ
บ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่เบนอีกหนึ่งรอบนะคะ ป้อนคุณยายเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่เมตตาครอบครัวยายแสงดาวนะคะ ขอบคุณค่ะ